ครับ สวัสดีทุกคนครับ นนทนนท์นะครับ วันนี้มีแคมเปญดีๆมาบอกทุกคนเลยนะครับ นั่นก็คือนะครับ ท้าไม่ทิ้งกับกาแฟเขาช่องซีซั่นสองครับ เก็บแยกแลกดื่มนะ ไปใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติกับนนท์ครับ ไปดูกระบวนการทำถนนรักโลกกับนนท์และมาทำของ upcycling ชิ้นพิเศษกับนนท์เลยครับ ที่บอกว่าตั้งใจทำกันสุดๆ มากๆ
ด้วยความที่พี่เป็นพี่อยู่แล้วแล้วพี่ก็รู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะยากลำบากให้นนท์ทำเลย
ดีนะที่ไม่เคยนับถือ
ด้วยฝีมือของนนท์นะเราได้โอ้โหวัตถุดิบมากมายฉะนั้นอย่างที่บอกกันไปเดี๋ยวเราต้องแข่งกันนะทำคนละเมนูเลย
อืม ได้ โอ้เวลาหาให้หาสารพัดเลย ถึงเวลาปั๊บแชร์กันใช้ ไป
ตอนคนหนึ่งทำอีกคนหนึ่งต้องปิดตา
โอ
เพื่อจะได้ไม่ลอ้กกัน นนท์ไม่มีทางชนะพี่ได้หรอก ไอ้นนท์มันก็ต้องทำไปเลย
สบตา สบตา
เริ่มต้นจากเอาซองพวกนี้มาย่อยให้เป็นชิ้นเล็กๆ
ครับ เดี๋ยวให้ ดูเราสนุกนะ
ชอบมากอะไรอย่างนี้
เออ ยากไหมวะนนท์
ไม่ได้ยาก
อ่าพี่ลองทำดูไม่ยากไม่ยาก
มันเหมือนตัดเหมือนตัดงานไม้เลย ยี่สิบมกราคมนี้ห้ามพลาดเจอกัน